สวัสดีครับเพื่อนครับหลังจากคลิปก่อนนะครับเราฝึกเรื่องการย้ายน้ำหนักที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็การจบสวิงให้มี balance ที่ดีเรียบร้อยแล้วครับทีนี้นะครับเราจะมาย่อยกันนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยการย้ายน้ำหนักเป็นเรื่องของส่วนล่างใช่ไหมครับ lower body นะครับส่วนล่างนะเราแบ่งครึ่งจากหัวเข็มขัดลงไปนะครับเรียกว่า lower body ขึ้นเหนือหัวเข็มขัดเรียกว่า upper body นะครับ ทีนี้พอเรา ย้ายข้างล่างครับ back swing คือให้ตรงนี้ติดใช่ไหมครับย้ายลงมาข้างล่างปุ๊บคำถามก็คือว่าแล้วแกนลำตัวของเรานะครับควรจะอยู่แบบไหน นะครับเพราะบางคนนะครับลูกออกไปต่ำนะครับจะเป็นแบบนี้นะถ้าคนลูกต่ำนะครับขึ้นไป ติดแล้วย้ายออกมาปุ๊บ เห็นอะไรไหมครับ ข้างล่างก็มาข้างบนก็มานะครับพอมาแบบนี้นะครับลักษณะของแกนนะครับก็จะเป็นการ เอียงไปด้านหน้าครับเอียงไปด้านหน้าเสร็จปุ๊บหน้าไม้ก็จะคว่ำอย่างนี้ นะครับหน้าคว่ำอย่างนี้นะผมให้ดูมุมนี้ดีกว่าเอียงไปด้านหน้านะปุ๊บ ไม้จะคว่ำอย่างนี้เห็นไหมลูกจะกดต่ำ ครับดังนั้นถ้าอยากให้ลูกลอยต้องเลยครับเอียงทางด้านขวาใช่ไหมครับให้อยู่มุมนี้ ดังนั้นครับเวลาเรา downswing ลงมา เราย้ายเรียบร้อยแล้วครับในมุมเนี้ย นะครับแกนลำตัวจะต้องมีการเอียงเห็นไหมนี่ครับเอียง เอียงอย่างนี้เห็นไหมครับหน้าไม้จะหงายขึ้น นะครับที่จะทำบังคับลูกก็คือมือเราแล้ว นะครับจะปิดจะเปิดนะครับนี่แต่ต้องเอียงมุมนี้นะ ขึ้นไปติดนะ ย้ายครับแกนลำตัวต้องเอียงอย่างนี้นะเอียงแบบนี้ ทีนี้ผมมีแบบฝึกให้นะครับก็คือว่าให้เรานะครับจับไม้แบบนี้ นะจับไม้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอามือซ้ายครับไขว้มือขวาแบบนี้นะครับ จับให้ ชิดๆอย่างนี้นะครับจะไม่เกินเอวเรานะอย่างนี้ทีนี้หงายมือขวานะครับไปจับที่คอไม้จะอยู่ในนี้เหมือนกากบาท แล้ว backswing ขึ้นไปครับ นะ backswing ขึ้นไปปุ๊บตอนลงครับเหมือนเดิมตรงนี้ติดนะแล้วก็ย้าย ครับนะแม้เห็นแกนนะครับแกนจะเริ่มเอียงแล้ว นะครับเนี่ยมันจะอยู่มุมนี้แล้วก็ตีอย่างนี้ นะเอาใหม่นะ จับมืออย่างนี้ก่อนนะครับปุ๊บนะห้ามเลยเอวเรานะ เอามือซ้ายมาจับไขว้ทางนี้ครับมือขวาหงายขึ้นครับจับตรงนี้ มือไม่เกินเอว นะครับปุ๊บ backswing ขึ้นไปครับหมุนลำตัว ลงครับติดแล้วก็ย้ายเห็นไหมครับตัวจะต้องอยู่ในมุมนี้แล้วเวลาตีก็ ปั้งมุมนี้แล้วก็ขึ้นไปจบ ให้อยู่มุมนี้นะ พอเราทำได้ปุ๊บมาผมลองตีให้ดูนะครับ นะข้างล่างจะไปนะครับ lower body จะถูกย้ายข้างบนจะมีการเอียงเล็กน้อยเพื่อสร้างมุม นะครับเหินนิดหนึ่ง เซตครับปุ๊บขึ้นไป ติด ลงมาอย่างนี้ครับตอนลงก็อะไรครับมีการเอียงตัวนะแล้วหมุนเข้า นี่ เอียงตัวแล้วหมุนเข้าครับ เอาใหม่ นะครับเซต สายติดไว้ขึ้นไปบิด ลงมายังให้ทะลุเส้นครับยังเก็บไว้ครับทีนี้ทำไงครับเตรียมเอียงแกนนะครับหมุนเข้า นะครับ ยังไงก็โดน sweet spot นะครับโดนกลาง ครับตีต่อเนื่องครับ เซต เหมือนเดิมขึ้นไปปึ๊บ นะครับเต็มข้อครับ เพื่อนๆจะเลยบอกว่าครับเต็มทุกดอกนะครับแล้วก็บอกเพื่อนกันนะครับ เอาใหม่นะครับ เพื่อนๆจะต้องร้องว้าวเลยครับ เวลาไปออกรอบกับเพื่อนๆเนี่ยตีปั้งเงี้ยอุ้ยไป ฝึกยังไงมานะครับก็ ฝึกแบบนี้นั่นเองครับ นี่ครับ เต็มทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันนะครับแบบนี้ ลองไปฝึกดูนะครับแล้วก็เห็นผลได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ
และนี่คือหนึ่งในแบบฝึกนะครับที่ผมใช้ฝึกผู้เรียนนักกีฬา แล้วก็นักกอล์ฟแข่งขันนะครับให้มีความเข้าใจกลไกการทำงานของสวิงแนวคิดแล้วก็ทักษะในการตีไดรเวอร์หากเพื่อนสนใจนะครับที่จะพัฒนาการตีไดรเวอร์ให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าเคยเรียนมาแล้วแล้วมีปัญหานะครับก็สามารถที่จะทักมาทาง LINE แอดนะครับแล้วก็พิมพ์ว่าสนใจเรียน Stealth 19 ได้เลยครับ